พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็นวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 วันนี้พาดหัวอย่างนี้ แม้วอาจจะเจอข้อหาแหกคุก รัฐพันลึกตัดญาติขาดมิตรไปแล้วครับ พรุ่งนี้ จดจ้องให้ดี แพทยสภาเขาจะประชุมกัน แน่นอนเขาบอกแน่นอน จะมีหมอติดคุก เพราะช่วยเหลือทักษิณ เอาอย่างนี้ ผมฟังอาจารย์เจตโทนวนิก เขาก็ออกมาพูดเรื่องพันอย่างนี้ อาจารย์เจตเนี่ยเป็นนักนิติศาสตร์ เป็นอาจารย์สอนนิติศาสตร์ เขาบอกว่าไงครับเขาบอกทักษิณเนี่ยอาจจะต้องกลับเข้าคุก และรับโทษมากกว่า8 ปี หากศาลไต่สวนพบว่ามีการช่วยเหลือ ให้ไปนอนชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ แทนการจำคุกในเรือนจำและมีเหตุกรณีที่ทูลเท็จเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษเพิ่ม มาอีกคดีหนึ่ง ในขณะที่ผู้ช่วยเหลือเนี่ย สอจะติดคุกกล่าวรูด มีใครบ้าง ตั้งแต่ผู้บัญชาการเรือนจำ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ หมอที่อ้างว่ารักษาทักษิณ แม้กระทั่งปลัดกระทรวงไปยันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม โดนมาตรา 157 และทำเอกสารเท็จโดยโทษสูงสุด อาจจะติดคุกถึง 30 ปี แต่ถ้ายอมรับสารภาพ ศาลอาจจะเมตตาลดโทษโชคดีอาจจะเหลือแค่รอลงอาญา และการที่บอกว่าทักษิณป่วยเท็จ ไม่ได้นอนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไปกลับระหว่างบ้าน กลับบ้านบ้างมาบ้างเวลานัดแขกนัดอะไรเนี่ย อาจารย์เจตโทนวนิก ให้สัมภาษณ์กระรวมหัวทีวี บอกว่าทักษิณไม่นอนโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะ เข้าข่ายข้อหาแหกคุก เฮ้ย แรงขนาดนั้นเหรอ ดร.เจตโทนวนิกบอกว่าเข้าข่ายข้อหาแหกคุก คือนอนที่โรงพยาบาลบ้างไปนอนบ้านบ้าง คุณแอบไปนอนที่บ้านคือออกจากคุกไงถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14เป็นคุก เป็นคุกเป็นที่จองจำของนายทักษิณชินวัตร แล้วคุณออกไปโดยไม่บอกใครเงี้ยก็คือแหกคุกใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้ติดคุกสักปีหนึ่งถ้าเขาว่าอย่างนั้นนะ ด้วยความปรากฏต่อศาลศาลบอกว่าด้วยความปรากฏ ก็เอาคดีนี้ขึ้นมาไง ในวันที่13เดือนหน้านี่ ในระหว่างนี้ จนถึงวันที่31เนี่ย เขาให้กรมราชทัณฑ์ก็ดีหมอใหญ่ก็ดี และก็คุณทักษิณก็ดี ได้แก้คดีมารายงานมาข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง ทีนี้ผมขึ้นพาดหัวว่าแม้วอาจจะเจอข้อหาแหกคุกเนี่ย ผมไปเปิดดูกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา190บอกว่านักโทษที่ถูกจับได้หลังจากแหกคุก แล้วก็หลบหนีเนี่ย จะมีโทษเพิ่ม ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา190จำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เอาละสิเอาละสินะเป็นที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ศาล อาญา หรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตร ผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ทำคำชี้แจงต่อศาลตามคำร้องที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นมาที่ศาล เนื่องมาจากศาลเห็นว่าการบังคับโทษในคดีของนายทักษิณ อาจไม่เป็นไปตามคำพิพากษาของศาล โดยให้บุคคลดังกล่าวเนี่ย ทำข้อเท็จจริง มายื่นต่อศาลภายใน30วัน และศาลจะดำเนินการพิจารณาไต่สวนต่อไป ซึ่งหมายความว่าแม้ศาลจะยกคำร้องที่นายชาญชัยไปยื่นเนี่ย นะไปยื่นเรื่องให้ศาลเนี่ย นะเพื่อให้ศาลไต่สวน แต่กรณีของนายชาญชัยคือ ศาลมองว่า ไม่ใช่ผู้เสียหาย ไม่ใช่ผู้เสียหายเกี่ยวกับกรณีที่ทักษิณไปรักษาตัวชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ แต่ทักษิณก็ยังไม่พ้นบ่วงกรรมครับพี่น้องทั้งหลาย นี่อาจจะเป็นการนับหนึ่งเพื่อพาทักษิณกลับคุกหรือเปล่า ผมเอาเรื่องนี้มาเล่า ด้วยความยุติธรรมด้วยความที่เป็นข่าวตรงไปตรงมา ด้วยความตรงไปตรงมา ว่าวันนี้เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ฉะนั้นสิ่งที่สังคมรู้ก็คือถ้าหากศาลไต่สวนแล้ว พบว่ามีการดำเนินการเพื่อให้ทักษิณไม่ต้องถูกจำคุกในเรือนจำ ตามคำพิพากษาของศาล ใครบ้างจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ใครบ้างที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ สื่อก็ไปถามรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวนิก คืออาจารย์เจตเนี่ยเป็นประธานหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตมหาลัยบัณฑิตเอเชีย อาจารย์เจตบอกว่า อันแรกเนี่ย ผมต้องขอชื่นชมการทำหน้าที่ของศาลฎีกา ต้องชื่นชม เพราะท่านได้ทำรงไว้เพราะท่านได้ทำรงไว้ ซึ่งกระบวนการยุติธรรม ซึ่งคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ ศาลท่านคงได้นั่งดูเหตุการณ์บ้านเมืองและเห็นความไม่ชอบมาพากล เช่นการพิจารณาจริยธรรมของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ที่รักษานายทักษิณ ซึ่งทางแพทยสภา นะ ไม่ได้โยกโยครับ นะเลื่อนมาเป็นวันพรุ่งนี้ไงวันที่8นะเลื่อนมาเป็นวันที่8ผมดูข่าววันนี้ เขาว่าอย่างนี้เขาดักคอแพทยสภาคุณหมออรรถพันธ์ เชื่อว่า ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง เนี่ยข่าวทั้งหน้าสื่อวันนี้ แล้วก็บอกว่าอดีตกรมการแพทยสภา เชื่อมั่น หมออมรไม่ทำให้สมาชิก แพทยสภาประชาชนผิดหวังการสอบชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้วันที่ 8 พฤษภา การเลื่อนถกอีกรอบหนึ่งจากคราวที่แล้วเนี่ย จุดตายก็คือ จุดที่จะสรุปว่านายทักษิณเป็นผู้ป่วยขั้นวิกฤตหรือไม่ คาดจะลามไปถึงรูปคดีไต่สวนศาลฎีกาในวันที่ 13 มิถุนาเดือนหน้า นี่แล้วก็มั่นใจว่า นายสมศักดิ์เทพสุทินก็คงไม่กล้าใช้อำนาจไปเบรกอะไรต่ออะไร กลัวคุกเหมือนกัน แล้วยิ่งการที่กรมราชทัณฑ์อ้างว่า พอหลุดจากศาลมาแล้วถือเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์นั้น อาจารย์เจต โทนวนิกบอกว่านั่นแปลว่าศาลจะมีคำสั่งจำคุกใคร อะไรยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายมันอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ ว่าจะจำคุกผู้กระทำผิดจริงหรือเปล่า จะให้ติดคุกจริงกี่วัน หรือจะให้ผู้ป่วย แล้วออกไปอยู่นอกคุกก็ได้ ก็จะกลายเป็นว่าราชทัณฑ์ใหญ่กว่าศาลใช่ไหม และไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างอำนาจบริหารคือราชทัณฑ์กับอำนาจตุลาการคือศาล ที่สำคัญเรื่องนี้ มันจะได้เป็นมาตรฐานต่อไปในอนาคตนี่อาจารย์เจตว่าอย่างนี้ ส่วนเรื่องนี้ มันจะส่งผลยังไงต่อนายทักษิณนั้น อาจารย์เจตบอกว่ามีแนวโน้มที่นายทักษิณจะต้องกลับมาติดคุก เพราะชัดเจนว่าหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินจำคุก นายทักษิณเป็นเวลา 8 ปี และนายทักษิณก็ขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษ ได้รับพระราชทานลดโทษเหลือจำคุกเพียง1 ปี แต่ที่ผ่านมา นายทักษิณไม่ได้ถูกจำคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ซึ่งถ้าหากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไต่สวนแล้วเห็นว่า นายทักษิณยังไม่ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษา และมีการสร้างข้อมูลเท็จ เรื่องอาการป่วย เพื่อให้นายทักษิณได้ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ แทนการรับโทษจำคุกในเรือนจำ ก็เป็นไปได้สองทางนี่อาจารย์เจตว่างี้นะ เป็นไปได้สองทางนี่คือหลักวิชาการ นะหลักนิติศาสตร์ อาจารย์เจตบอกว่าแนวทางแรก ศาลอาจจะมีคำสั่งให้ทักษิณติดคุก1 ปี ตามที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ นี่แนวทางแรกนะ แนวทางที่สอง ศาลอาจจะสั่งให้นายทักษิณเนี่ยต้องเข้ารับโทษจำคุก8 ปี ตามคำพิพากษาเดิม ก่อนที่จะได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ เพราะเห็นว่าเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณนั้น อ้างว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด จึงขอรับโทษตามคำพิพากษา แต่ขณะนี้อายุมากและมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาโรงพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแต่จากการไต่สวน พบว่านายทักษิณไม่ได้เคารพในกระบวนการยุติธรรม และไม่ได้มีอาการป่วยถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างที่กล่าวอ้างมา จึงเท่ากับว่าเป็นการทูลเกล้าเท็จ เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษ จากกรณีที่มีการทูลเกล้าเท็จที่ว่านี้ อาจจะมีผู้ไปดำเนินการฟ้องร้องเอาผิดกับนายทักษิณอีกคดีหนึ่งก็ได้ นะอาจจะทำให้นายทักษิณต้องรับโทษจำคุก2 คดี เป็นเวลามากกว่า8 ปีก็ได้ นี่ความเห็นของ รองศาสตราจารย์ดร.เจต ธนวณิก ทีนี้ส่วนคนอื่น ที่ช่วยเหลือนายทักษิณ ไม่ต้องรับโทษในคุก ก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะโดนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ หรือแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ นะที่อ้างว่ารักษานายทักษิณ และอาจจะรวมไปถึงปลัดกระทรวงยุติธรรม รวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งกำกับดูแล กรมราชทัณฑ์โดนด้วย โดนคดีด้วย โดยบุคคลที่ช่วยเหลือนายทักษิณเนี่ยไม่ต้องรับโทษในคุก ก็มีความผิดหลายกระทงเอางี้ก็แล้วกัน นะ จะคุกไม่คุกอยู่ที่ศาล ฉะนั้น ความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ละเว้นปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เขาบอกอย่างนี้ เขาบอกอย่างนี้ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับ 2,000 บาทหรือถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนความผิดฐานทำเอกสารเท็จ เช่นหากนายทักษิณไม่ได้ป่วยขั้นวิกฤต แต่มีการทำเอกสาร เป็นเท็จ นะคือเอกสารไม่จริงเป็นเท็จ บอกว่านายทักษิณป่วยหนักต้องย้ายออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ จนเกิดเป็นเอกสาร ส่งตัวนายทักษิณ นะกรณีที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้มีเวชระเบียน ซึ่งจะต้องบันทึกการรักษานายทักษิณว่าวันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไรกี่นาฬิกากี่โมงทำอะไรนี่เขาเรียกเวชระเบียน นะ แล้วไปทำมาหรือเปล่า นะไปเขียนข้อมูลรักษาที่เป็นเท็จหรือเปล่าหรือเป็นจริงหรือเปล่าตรงนี้ศาลจะต้องสอบ แล้วยังมีเอกสารที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เซ็นอีกครับเพื่อให้นายทักษิณสามารถอยู่นอกเรือนจำนี่ต้องเซ็นเหมือนกัน นะในขณะที่ต้องโทษคุมขัง เพราะกฎกระทรวงเรื่องการส่งตัวไปขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ นะไปกฎกระทรวงเมื่อปี 2563 ระบุไว้ชัดเจนครับท่านทั้งหลาย ระบุว่าในกรณีที่ผู้ต้องขังต้องรักษาตัวที่สถานรักษานอกเรือนจำเป็นเวลานานเป็นผู้ ให้ผู้บัญชาการเนี่ย เรือนจำเนี่ยดำเนินการดังต่อไปนี้ นะเขายังมีระเบียบอีกนะ ต้องดำเนินการต่อไปนี้เขาบอกว่างี้การรักษาตัวเกินกว่า60วันเนี่ย ต้องมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดี พร้อมกับความเห็นแพทย์ทำการรักษาและหลักฐานที่เกี่ยวข้องและรายงานให้ปลัดกระทรวงทราบ ในกรณีที่พักรักษาตัวกว่า120วัน ให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของหมอผู้ที่ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องแล้วให้รายงานต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมทราบคือพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ทีนี้ นายทักษิณนอนอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ทั้งหมดใน143 วัน โดยกรณีที่ทักษิณออกจากเรือนจำไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเกิน 60 วัน อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องลงนามให้นายทักษิณอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจต่อ นะถ้าจะอยู่ต่อ โดยระบุว่าให้เป็นไปตามความเห็นของแพทย์และนำเสนอต่อปลัดกระทรวงยุติธรรมทราบ และเมื่อทักษิณรักษาตัวนอกเรือนจำเกิน120 วัน อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องรายงานให้รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมทราบโอ้โหมันยาวเหยียด มันละเอียดยิบครับศาลก็ดูอย่างละเอียดยิบ นะ ยิ่งถ้าใช้เอกสารเท็จด้วย มันก็เป็นความผิดตามมาตรา 264 เรื่องการปลอมแปลงเอกสาร มันก็ระบุชัดครับกฎหมายนี้ ว่าผู้ที่ได้สร้างเรื่องขึ้นบางส่วนของเอกสารเป็นเท็จ หรือเพิ่มเติม หรือแก้ไขด้วยวิธีอื่นใดซึ่งเอกสารที่แท้จริง หรือประทับตราหรือลงรายชื่อเป็นเท็จในเอกสาร โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นหรือประชาชนถ้าการกระทำดังกล่าวเนี่ยได้กระทำเพื่อให้บุคคลใดเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริงผู้นั้นมีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสาร คุกกี่ปีครับคุก3ปี โทษปรับ 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วความผิดในมาตรา 161 เนี่ย มันก็ระบุชัดเจนว่าผู้ใด เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารกรอกข้อความลงในเอกสารหรือดูแลเอกสารกระทำการปลอมกระทำการปลอมกระทำการปลอมปลอมเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่ตรงนั้น ก็ต้องติดคุกไม่เกิน10ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาท ฉะนั้นความผิดมาตรา 162 มันระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสาร กระทำการดังต่อไปนี้ในการปฏิบัติหน้าที่ มันก็มีความผิด เช่น รับรองหลักฐานว่าตนได้ทำกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จรับรองเอกสารอันเป็นความเท็จโอ้โหยาวเหยียดเลยพี่น้องทั้งหลาย นะที่ฟังผมวันนี้อย่างน้อยก็ได้ความจริงเป็นที่ประจักษ์ นะส่วนมันจะเป็นยังไง แล้วแต่ศาล เราก็ต้องตามไปดูกัน เริ่มต้นวันพรุ่งนี้ ที่แพทยสภาจะได้มีการประชุมกัน นะ แล้วก็จะรู้ว่า หมอคนไหนจะโดนบ้าง ถ้าหมอคนไหนโดนแพทยสภาก็สั่งให้ เพิกถอนใบอนุญาตเลยนะครับ แล้วคนนี้คนที่โดนเนี่ยจะมีความผิดที่รักษาเท็จ รักษาเท็จของคนที่ป่วยทิพย์คือไม่ได้ป่วยจริงคือป่วยทิพย์โอ้ยมันยุ่งอีลุงตุงนางกันเลย งานนี้ยุ่งอีลุงตุงนางกันเลยล่ะ ฉะนั้นที่ผมเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ มันเกิดได้ทั้งนั้น แม้กระทั่งข้อหาแหกคุก เพราะ ถ้าเขาให้คุณนอนโรงพยาบาลซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเรือนจำ แล้วคุณไม่นอน คุณมีรถมารับเพื่อไปนอนบ้านจันทร์ส่องหล้า เขาก็ต้องมองตามกฎหมายมองว่าคุณแหกคุกไง แหกคุกเวลาคุณนัดใครนัดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มาพบที่โรงพยาบาลนัดบิ๊กโจ๊กมาพบโรงพยาบาลแล้วคุณก็ตะลีตะเหลือกมาพบกันที่โรงพยาบาลให้คนคิดว่า คุณนี่นอนคุก นี่แหละครับที่ผมบอกว่า มันอาจจะเจอข้อหาแหกคุกได้อย่างที่ว่า ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจและก็ตามดูกัน ผมก็ตามเรื่องนี้ดูกัน นะแต่ก็ดูด้วยความเป็นธรรม ดูด้วยความยุติธรรมซึ่งศาลเขายุติธรรมอยู่แล้วเขาไม่ได้กลั่นแกล้งใครหรอก นะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก ฉะนั้นตามดูกันครับท่านทั้งหลาย นี่คือข่าวทะลุไมค์ที่ทะลุทะลวงมาให้ท่านทั้งหลายได้ดูได้ชมได้ฟังกัน นะ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ e และโคเอนไซม์ Q10 ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบ10 ปีซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์